สูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็น สูตรบำรุงสายตา ง่ายๆ ผักผลไม้เพียง สี่ ชนิดเท่านั้นครับ สวัสดีครับ จาก juicerclub นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นเนี่ยทานวันเว้นวันนะครับ วันหนึ่งก็ทำอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้า ลิตร วันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรง่ายๆนะครับ สูตรบำรุงสายตา มีผักผลไม้เพียง สี่ ชนิดเองครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ ผักผลไม้ชนิดแรกคือแอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียวถือว่าเป็นผักผลไม้พื้นฐานในการทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นแอปเปิลเขียวมีสรรพคุณคือเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วก็มีวิตามินซี สารฟลาโวนอยด์ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรัง เช่น โรคความดัน โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือด ในครั้งนี้ผมจะทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นประมาณ ห้า ลิตร ผมจะใช้แอปเปิลเขียวประมาณ สามสิบ ลูก ผักผลไม้ชนิดที่สอง ขิง ขิงถือว่าเป็นสมุนไพร ขิงเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งต่างๆได้ครับ มีแอปเปิลเขียวแล้วก็ต้องมีแอปเปิลแดง แอปเปิลแดงผมจะใส่เพื่อให้รสชาติอมหวานนิดๆ ถ้าเลือกได้ต้องเลือกเป็นแอปเปิลแจ๊ส เพราะแอปเปิลแจ๊สเนื้อกรอบ เวลาเรานำมาสกัดกับเครื่องคั้นน้ำผักผลไม้ชนิดสกัดเย็นเนี่ยจะไม่มีปัญหานะครับ ผักชนิดที่สาม ใบบัวบก ใบบัวบกมีสรรพคุณบำรุงประสาทตาและสมอง ช่วยลดอาการช้ำในและลดอักเสบครับผักชนิดที่สี่คือ watercress นะครับ watercress เนี่ยผมจะเตรียมไว้เยอะนิดหนึ่งคือ สาม กะละมังเลย สรรพคุณของ watercress ก็คือช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงสายตา เพราะเขาอุดมไปด้วยวิตามิน เอ นอกจากนี้ยังมีสารลูทีนและเบต้าแคโรทีน ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมครับ ผมจะทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นด้วยเครื่อง Angel Juicer ซึ่งเขาเป็นระบบเกลียวคู่ ระบบเกลียวคู่เขาจะสกัดน้ำออกมาได้มากที่สุด กากแห้งที่สุด แต่ต้องเป็นผลไม้ที่เนื้อแข็งปานกลางจนถึงเนื้อแข็ง หรือเป็นผักต่างๆ Angel สกัดน้ำออกมาได้ดีมากๆครับ คุณสมบัติเด่นของเครื่องรุ่นนี้เลยนะครับ เขาประกอบง่ายมากๆนะครับ เขามีเกลียวสองอัน ซึ่งเกลียวสองอันเนี่ยผมใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณสักแปดปีได้แล้วนะครับ เราใส่เกลียวเข้าไป เราก็ใส่ห้องคั้นครับ แล้วก็ฝาครอบกันไม่ให้น้ำเขากระเด็นออกมานะครับ แล้วก็ เหยือกรองน้ำ เหยือกรองกาก ชุดคั้นก็จะทำด้วยสแตนเลสทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดคราบสกปรกเนี่ยเราก็ไปล้างหรือว่าไปแช่แวนิสนะครับ ไว้สัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ขัดออกแล้วก็จะเงางามเหมือนเดิมครับสำหรับสูตรของผมก็คือเหยือกรองน้ำเนี่ยเขามีปริมาตรหนึ่งลิตรนะครับ ผมจะใช้แอปเปิลเขียวเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ลูก แล้วก็แอปเปิลแดง สอง ลูก แล้วก็ขิงสักหนึ่งเสี้ยวครับ เตรียมแอปเปิลเขียวกันก่อนเลยนะครับ ผมจะตัดเอาไส้แอปเปิลเขียวเนี่ยทิ้งไปนะครับ แล้วก็มาผ่าอีกสามชิ้น ผมจะไม่หั่นทีเดียวทั้งหมดสามสิบลูกนะครับ ผมจะหั่นครั้งละประมาณหกลูกแล้วก็แอปเปิลแดงสองลูก สาเหตุที่ไม่หั่นครั้งเดียวเพราะว่าถ้าเกิดเราหั่นครั้งเดียวเราตั้งทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวแอปเปิลเขียวเนี่ยเขาจะเริ่มคล้ำนะฮะเขาจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับอากาศ อันนี้แอปเปิลเขียวเนี่ยหกลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แอปเปิลแดงสองลูก แอปเปิลแดงยี่ห้อแจ๊สเนี่ยเนื้อจะกรอบมากๆเลย บางท่านไปใช้แอปเปิลฟูจินะครับ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อทราย แล้วเราจะมาสกัดด้วยเครื่องแยกกากไม่ดี จะได้น้ำออกมาเละๆเหมือนเป็นโจ๊กอะครับ แต่ถ้าเป็นแอปเปิลแจ๊สนี่ ได้น้ำออกมาดีมากเลยครับ สำหรับขิงก็จะใช้ประมาณสักเสี้ยวหนึ่งฮะ ประมาณนี้ครับ คราวนี้เราก็ไปสกัดด้วยเครื่องสกัดเย็นได้เลยครับ ผมก็จะ สกัดแอปเปิลลงไปก่อนนะครับ แอปเปิลเขียวเนื้อจะกรอบมากนะฮะ เวลาเรานำมาใช้กับเครื่องสกัดเย็นเนี่ย จะได้น้ำดีมากแล้วไม่หวานด้วยนะครับ เมื่อเรามาผสมกับผักต่างๆเนี่ย แล้วใส่แอปเปิลแดงลงไปสักนิดรสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยครับ ในขิงนะครับ นี่ครับน้ำแอปเปิลจะออกมาตามห้องคั้นเนี่ยฮะ เรามาดูในส่วนของกากแอปเปิลเนี่ยฮะ บีบนี่ไม่มีน้ำติดมือออกมาเลยนะครับ ถ้าเรื่องความแห้งของกากแล้ว ต้องยกให้ Angel Juicer เกลียวคู่ครับ ฟองที่เกิดขึ้นพวกนี้นะครับไม่ใช่เกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับเกิดจากในเนื้อแอปเปิลเนี่ยเขาเป็นโพรงนะฮะแล้วเวลาเขาโดนบีบออกมาเนี่ยเขาจะมีฟองอากาศออกมาด้วยครับ ผมก็สกัดแอปเปิลหมดไปแล้วนะครับแปดลูก จะได้น้ำประมาณ หกร้อยซีซีหลังจากนั้นผมก็จะผสมผักลงไปแล้วครับ เนื่องจากในครั้งนี้ใบบัวบกมีปริมาณน้อยนะครับ ผมก็จะใส่ใบบัวบกเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป ส่วน watercress เนี่ย มีเยอะครับก็จะใส่ watercress เนี่ยเยอะหน่อยครับ กากของ watercress นะฮะ แห้งเลยครับ บีบนี่ไม่มีน้ำออกมาเลย เราก็ได้ปริมาณน้ำตามต้องการแล้วนะครับ สำหรับฟองที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เกิดจากออกซิเดชันนะครับเกิดจากในผักผลไม้เนี่ยเขามีออกซิเจนเวลาเขาโดนเครื่อง Angel บีบออกมาเนี่ยเขาก็จะมีอากาศออกมาด้วยนะครับอากาศก็จะลอยอยู่ด้านบนอันนี้เราต้องตักทิ้งออกไปบางส่วนนะครับ เราก็ต้องมาคน ให้น้ำผักกับน้ำแอปเปิลเนี่ยเขาเข้ากันให้ดีก่อน หลังจากนั้นฟองด้านบนเนี่ยฮะเราก็ช้อนทิ้งไปครับ เราก็จะได้น้ำผักผลไม้ที่ สีเขียวเข้มมากเลยครับ เราก็มารินใส่ เก็บไว้ในขวดแก้ว รินให้มีช่องอากาศเหลือน้อยมากที่สุดนะครับ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นครับ นี่ก็เป็นสูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะครับ สูตรบำรุงสายตา ใช้ผักผลไม้แค่ สี่ ชนิดเองนะครับ จากเครื่อง Angel Juicer ซึ่งเป็นเครื่องที่สกัดน้ำผักผลไม้ออกมาได้คุณภาพดีที่สุดครับ มีหลายท่านสอบถามกันมาเยอะนะครับว่าน้ำผักผลไม้สกัดเย็นต้องไม่แยกชั้น อันนี้ไม่เป็นความจริง เพราะว่าในน้ำผักผลไม้ที่เราสกัดออกมาเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำ เพราะฉะนั้นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำก็จะเป็นน้ำไป ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำก็จะลอยอยู่ข้างบน หรือว่าจมอยู่ข้างล่าง เวลาเราจะนำมาดื่ม เราแค่เขย่าฮะ เขาก็จะเป็นสีเขียวใสน่าดื่ม น้ำผักผลไม้สกัดเย็นที่ไม่แยกชั้น อันนั้นท่านต้องระวังให้ดีนะครับ เขาอาจจะเติมแต่งสาร emulsifier เข้าไป ก็คือสารให้เขายึดเกาะตัวกัน หรือว่ากรองเอาไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำทิ้งไป เราก็จะไม่เห็นการแยกชั้นของน้ำผักผลไม้สกัดเย็นครับ จะสังเกตไหมฮะว่าผมจะมีขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร อยู่ขวดหนึ่ง แล้วก็ขวดที่มีน้ำผักผลไม้ที่ไม่เต็มเนี่ยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันนะครับ ว่าผมจะนำน้ำผักผลไม้สองขวดนี้ไปทำอะไร รับรองอร่อยอร่อยแน่นอนครับ หวังว่าคลิปนี้ท่านคงได้ไอเดียในการทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็น อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ